พี่น้องชาวราศีเมษครับในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลมีบุญมาวาสนาส่งเสริม คอยประคับประคองและก็มีโอกาสที่ท่านพี่น้องชาวราศีเมษจะได้พบความมั่นคงพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดและก็อธิษฐาน ขอในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไปปรับใช้กับชีวิตเพื่อสร้างกำลังใจและก็จะมีข้อเตือนใจในบางส่วนบางอย่างที่เราควรระวัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม โดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 20 เมษายนโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านเลือกเอาตามชอบใจ หรือว่าคนที่ผูกดวงมาเป็นลัคนาราศีเมษก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับดูประกอบแล้วการตัดสินใจทั้งหลายทั้งปวงก็ยังเป็นเรื่องของท่านนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไข จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานเส้นทางแนวทางชีวิต ของคนที่เกิดในราศีเมษจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นไพ่พระสังฆราช ผู้ที่เป็นนักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีความสามารถผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นผู้บริหารด้วยนะครับเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะครับที่จะเข้ามา มีส่วนในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษเพื่อที่จะประคับประคองให้ข้อแนะนำให้แนวทางที่ดีๆสำหรับชีวิตของท่านในเวลาที่เจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆท่านจะได้เรียนรู้เข้าใจบทบาทแนวทางแล้วก็จะพบเส้นทางที่ มันสามารถก้าวพ้นจากจุดนั้นไปได้นะครับมีทางออกมีทางเลือกมีทางเดินที่เหมาะสมแม้ว่าเส้นทางของท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจนะครับเส้นทางของครูบาอาจารย์ช่วงนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษเส้นทางของนักบวชของนักคิดของผู้ที่มีความรู้นะครับเป็นผู้ที่ถ่ายทอดบรรยายความรู้ความสามารถทั้งหลายทั้งปวงจะมีความโดดเด่นไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการส่วนเสริมเป็นส่วนที่จะพยุงรักษาสถานะและก็มีความมั่นคงต่อไปสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษนะครับ ประการต่อมาเรามาดูเรื่องที่2นะครับเป็นจุดที่ควรระวังมีเดทอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นเรื่องของการงานพี่น้องชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่จะต้องย้ายงานมีแนวโน้มที่จะต้องเปลี่ยนแปลงงานมีย้ายที่อยู่ที่อาศัยมีการพลัดพรากจากที่เดิมๆมีการพลัดพรากจากใครบางคนไปอะไรประมาณนี้นะครับคือชีวิตมันไม่แน่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับมีการได้มามีความสูญเสียมีการแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมถ้าเผื่อว่าเราเรียนรู้และเข้าใจนะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันเสียหายมันสูญเสียแต่ในความเป็นจริงแล้วนั่นคือการได้มาการเสียไปนะครับซึ่งจะมีส่วนที่สอดคล้องซึ่งกันและกันอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังต้องฝากไว้ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยนะครับดูแลด้วยสำหรับท่านที่มีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น ราชินีดาบนะครับนี่คือการเลือกเส้นทางการตัดสินใจ การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆยังมีส่วนที่อยู่ในวงจรชีวิตของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีสติปัญญามีประสบการณ์มีความคิดอะไรประมาณนี้ก็อย่ายังเป็น แนวทาง ที่พี่น้องชาวราศีเมษจะต้องนำมาปรับใช้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยอะไรล่องลอยไปตามอำเภอใจไม่ใช่นะครับประคับประคองมีแนวทางมีหลักคิดหลักยึดแล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินเส้นทางแนวทางการเงินของคนที่เกิดในราศีเมษจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากใบที่1เป็นเด็กถือถ้วยนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ รวมนะครับมีลูกมีหลานมีบริวารเข้ามาในเส้นทางของตัวนี้รายรับรายได้ความอบอุ่นในครอบครัวบรรยากาศดีๆเสริมเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีส่วนเติมเต็มเข้ามานะครับอาจจะตีค่าเป็นเงินยังไม่ได้แต่ว่าตีค่าเป็นสิ่งของที่มีค่าในจิตใจค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับพี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนนะครับลูกมาเต็มบ้านหลานเต็มเรือนอะไรประมาณนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับทรัพย์สินเงินทองบางทีนะครับก็ไม่ได้มีค่าเกินกว่านี้ด้วยนะครับรายการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ถ้วยนะครับก็เป็นเรื่องบรรยากาศเป็นอารมณ์เป็นจิตใจนะครับจิตใจดีงามสวยสดเป็นใจที่พร้อมจะรับมือจิตใจที่ดีก็จะทำให้อะไรอะไรมันดีตามไปด้วยนะครับทรัพย์สินเงินทองเป็นปัจจัยภายนอกแต่ว่าปัจจัยภายในสำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับจิตใจนั่นแหละดีที่สุดในช่วงนี้นะครับลองมองดูนะครับช่วงเดือนเมษายนอากาศมันร้อนบรรยากาศมันวุ่นวายมันสับสนพอเราได้รับสิ่งนี้เข้ามานะครับทรัพย์สินเงินทองก็จะดูมีความ มีด้อยค่าลงไปด้วยนะครับเอาลองดูพี่น้องชาวราศีเมษนะครับยังให้ค่าของคำว่า ทรัพย์ภายในมากขึ้นเหมือนกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Judgment Judgment คือโอกาสคือพรวิเศษวิเศษคือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนนะครับท่านอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มีบุญวาสนาส่งเสริมให้ได้รับโอกาสดีๆนะครับพอตกมาอยู่ในตำแหน่งของทรัพย์สินเงินทองรายรับได้นะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินโอกาสที่ท่านจะได้เปิดเส้นทางดีๆของคำว่าโชคทางด้านการเงิน มีเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องชาวราศีเมษโอกาสที่ท่านจะได้รับผลจากคุณงามความดีจากบุญวาสนามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนจุนเจือประคับประคองเส้นทางชีวิตของท่านให้ได้รับความร่ำรวยให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามามีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของรายได้มีข้อสัญญามีข้อตกลงที่ดีๆเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนะครับทรัพย์สินเงินทองเริ่มเปิดขึ้นมาไม่เพียงแต่ทรัพย์ภายในจิตใจก็ดีทรัพย์ภายนอกก็จะหมุนเข้ามานะครับเงินทองก็จะเกิดขึ้นมาได้น่าพอใจนะครับอันนี้เส้นทางของการเงินของทรัพย์เริ่มเปิดขึ้นมานะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักครอบครัวเป็นอย่างไรมาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นเด็กถือเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงิน การเงินที่เชื่อมโยงกับลูกกับหลานบริวารนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับครอบครัวอบอุ่นนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีความเข้าใจซึ่งกันและกันเรื่องของการเงินก็จะหมุนเข้ามาด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเอาครอบครัวลูกหลานมาถึงเรือนมาถึง บรรยากาศดีๆก็จะมานำสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ 2นะครับเป็น8ดาบนะครับอันนี้เป็นภาระพันธะข้อผูกมัดข้อผูกพันบางอย่างบางเรื่องในครอบครัวนะครับซึ่งเราจะต้องจำเป็นสะสางจัดการแก้ไขบางเรื่องก็ยังแก้ไม่ได้บางเรื่องก็ต้องอดทนรอคอยนะครับใจเย็นๆรวมทั้งเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยอดๆแอดๆของคนในครอบครัวด้วยนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวราศีเมษต้องระมัดระวังต้องดูแลซึ่งกันและกันด้วยในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักครอบครัวนะครับเป็นอัศวินเหรียญพี่น้องชาวราศีเมษคนที่กำลังรอคอยความรักรอคอยใครสักคนหนึ่งที่ไปทำมาค้าขายไปทำงานต่างที่ต่างแดนต่าง เขตที่อยู่ไกลๆกันนะครับมีแนวโน้มที่จะได้หวนกลับมาเจอกันในช่วงเดือนเมษายนนะครับนอกจากนี้ก็จะนำความมั่นคงนำความมั่งคั่งนำทรัพย์สินเงินทองย้อนกลับมาด้วยนะครับใครที่รอคอยอยู่ก็ยังมีโอกาสที่ดีที่จะได้รับความสมหวังนะครับชายหนุ่มที่อยู่แดนไกลๆก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมานำสิ่งที่ดีๆมาให้นะครับอันนี้เป็นความรักนะครับเป็นครอบครัวมีทั้งจุดที่ควรระวังใส่ใจเป็นพิเศษและจุดที่จะมีความสมหวังในเรื่องความรักความมั่นคงความมั่งคั่งก็มีโอกาสขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือน เมษายนนะครับเราอาจจะเจอตรงนั้นตรงนี้มีปัญหามีอุปสรรคอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทีนี้เรามาดูทิศทางแนวทางว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น2ไม้เท้านะครับเสียดายใครที่ยังไม่มาดูถึงจุดนี้นะครับใครบางคนก็อาจจะ เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีบุญวาสนาร่วมกันจะได้มาฟังตรงนี้ด้วยนะครับท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับตัวเองในอาชีพการงานด้วยนะครับใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังนะครับค่อยๆเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีอาชีพเสริมอาชีพสำรองที่ดีเยี่ยมมีการลงทุนใหม่ๆมีการทำสัญญาใหม่ๆมีการค้าขายเข้ามาด้วยนะครับมีการเงินที่หมุนเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับนี้เป็นบรรยากาศใหม่ๆต่อเนื่องกันไปนะครับอดทนรอคอยแก้ไขได้เดินหน้าต่อไปได้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ2ไม้เท้าคือความมั่นคงเติบโตในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในส่วนนี้นะครับการแก้ไขปัญหาทิศทางแนวทางนะครับเป็น The Star นะครับเป็นดวงดาวเช่นเดียวกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องความรักวิถีชีวิตของท่านจะพบกับความชุ่มชื่น จิตใจสวยงามจิตใจสงบเยือกเย็นมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับชีวิตดีขึ้นนะครับมีอะไรดีๆหมุนเข้ามานะครับท่านรอคอยแล้วก็จะมีความหวังมีความสำเร็จมีความสมหวังตามที่ท่านรอคอยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น 6 เหรียญนะครับการเงินนะครับได้มาจ่ายไปมีการจัดสรรมีเงินสะพัดเงินคล่องนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับมีการได้มีการทำบุญมีการแบ่งปันช่วยเหลือคนนั้นคนนี้อันนี้เป็นส่วนที่สร้างสิ่งที่ดีๆมีคุณงามความดีเข้ามาด้วยทำบุญเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นมีความสุขที่ได้ให้มีความสุขที่ได้แบ่งปันมีการสร้างสิ่งที่ดีๆเข้ามาเป็นสะพานของคำว่าบุญกุศลด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดที่เริ่มดีขึ้นชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับมีงานมีเงินมีความรักมีการทำบุญมีการพบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมีการจัดสรรสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับเดือนเมษายนนะครับเป็นอาจจะเป็นเดือนของครอบครัวเป็นเดือนของความรักเป็นเดือนของความอบอุ่นด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ 13 เป็นองค์ประกอบที่สำคัญเพื่อที่จะให้คำแนะนำแนวทางชีวิตของพี่น้องที่เกิดในราศีเมษนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น10 เมษายนนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับเป็นโอกาสดีในความเติบโตมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นช่วงชีวิตของท่านจะพุ่งสุดๆในเรื่องของอาชีพการงานเติบโตขึ้นมาไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่ามีอาชีพอิสระมีงานส่วนตัวทำนะครับเติบโตมั่นคงขยายโอกาสสร้างโอกาสรับผิดชอบงานที่สำคัญมากขึ้นมีบรรยากาศดีๆเข้ามาด้วยนะครับเอางานเยอะงานยิ่งใหญ่งานสำคัญสำคัญและก็จะมีโอกาสที่จะได้สำเร็จด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับเส้นทางของการงานมีอาชีพที่ดีมีอาชีพที่มีความมั่นคงขึ้นมีผู้ใหญ่มีผู้ที่มีความรู้ความสามารถให้ความช่วยเหลือบอกทิศทางบอกแนวทางที่ดีเวลาที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะได้ผ่านพ้นจากจุดนั้นไปได้นะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้บริหารมีความพร้อมที่จะเติบโตเดินหน้าต่อไปนะครับสร้างงานสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามารวมทั้งการถ่ายทอดความรู้แก่คนอื่นๆด้วยก็จะเป็นจุดที่สำคัญเป็นจุดเด่นมากๆในเรื่องของการงานนะครับจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญในวงจรชีวิตของชาวราศีเมษคือเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยการเดินทางความพลัดพรากการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ซึ่งจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้องระมัดระวังมีสติมีปัญญามีการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและก็จะได้รับความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจด้วยนะครับเรียนรู้เข้าใจบทบาทต่างๆที่จะเกิดขึ้นมานะครับเส้นทางของการเงินถือว่าจุดที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามีบุญวาสนามีอานิสงส์มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาประคับประคองอธิษฐานขอได้ในสิ่งที่ท่านกำลังรอคอยคนที่รอคอยโอกาสก็จะได้รับความสำเร็จความสมหวังมีทรัพย์สินเงินทองเปิดเข้ามาด้วยนะครับทั้ง ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในจิตใจก็ดีบรรยากาศต่างๆก็ดีมูลค่าคุณค่าก็จะหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีโชคมีลาภตามมาระยะระยะด้วยนะครับส่วนโอกาสของความรักนะครับใครที่กำลังรอคอยอยู่นะครับมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะครับคนรักที่อยู่คนละที่อยู่ห่างกันก็จะย้อนกลับมานะครับเป็นความเข้าใจความเห็นใจซึ่งกันและกันอยู่ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดนี้ในครอบครัวเนี่ยอะไรก็มีสิ่งที่ควรระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของภาระพันธะหน้าที่บางอย่างที่จำเป็นจะต้องสะสางจัดการในช่วงเดือนเมษายนด้วยนะครับโอกาสทีนี้ทิศทางแนวทางของชาวราศีเมษนะครับคือการเติบโตมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมีบรรยากาศใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามาการรอคอยจะสมหวังการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็จะพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆนะครับตามความรู้ความสามารถนอกจากนี้ยังมีคำว่าโชคมีการสร้างบุญสร้างกุศลมีการช่วยเหลือแบ่งปันจัดการบริหารต่างๆที่ดีเยี่ยมด้วยนะครับโอกาสต่างๆเติบโตเต็มที่พัฒนาการที่มั่นคงขึ้นงานก็จะดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆสำคัญสำคัญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาชีพส่วนตัวหรือว่างานประจำนะครับเติบโตมั่นคงขึ้นทุกอย่างกำลังเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 มาครบนะครับตามบทบาทตามหน้าที่ตามสมควรนะครับเรื่องงานเรื่องเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขทั้งหลายทั้งปวงนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะก็ให้กำลังใจกันไปเร็วแล้วก็เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีเมษทุกท่านทุกคนตลอดจงวงศาคณาญาติเพื่อนฝูงญาติมิตรทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับมีความสุขมีความสมหวังมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับพบกับความสุขความรุ่งเรืองความสมหวังและก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ